เอาล่ะครับท่านผู้ชมผมจะบอกว่า ผมจะทำคลิปแค่วันเสาร์อาทิตย์นะ เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ เพราะว่าวันจันทร์นะเพราะว่าพอวันอาทิตย์ผมอาจจะทำคลิปหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบแล้วก็ไปส่งไปใส่วันจันทร์ ผมจะทำคลิปแค่3วันนะ เพราะว่าวันอื่นๆก็ต้องเรียนนะ ผมก็ไม่มีเวลาทำคลิป โอเคครับทุกคน ผมกลับมาอยู่ในคุกกี้รันนะครับ ก็อยู่กับ Coppitan เหมือนเดิม วันนี้เราก็จะมาสุ่มคุกกี้รสพับโลวากับคุกกี้สุ่มระดับสูงก็ได้นะ เพราะถ้ามีเหลือนะ โอเคครับทุกคนผมจะสุ่มนี้ก่อน เริ่ม เกลือล้วนยังไงก็เกลือ ใครเกลือ โอ้ my god โอ้เงี้ยละอือหือรักเกมนี้โคตรอะรักมาก แต่ถ้าโผล่ไอคุกกี้ตัวสีชมพูมาดีมากนะ ระดับแบตอะได้ไหม ขอได้ไหมโอ้หินวิญญาณ มาเออยังไม่มายังไม่มาฮะ ได้ตัวคุกกี้ตัวนี้ โอ้ไม่นะผมเปิดข้ามขอโทษทุกคนอ่ะสุอันนี้ด้วยโอ้ยเกมนี้โคตรดีอ่ะเกมดีมากแทบไม่เกลือเลยอ่ะพอว่าแทบไม่เกลือ ทุกคนพอบอกว่าแทบไม่เกลือนี่คือเกลือเลยเนาะเอาล่ะผมจะผสมคุกกี้พับโลวานะครับ แล้วก็กับอันนี้เอ้ยผมผสมนี้ด้วยโอเคทุกคนขยะ ขยะเต็มเอออะขยะลุ้นว่ะลุ้น มาเออตัวใหม่ก็จริงนะ โอ้ขยะอีกแล้วทุกคนขยะเต็มหัวผมเลยมันสุ่มให้หมด สุ่มอีก2อันด้วยโอเคสุ่มให้หมดเลยมาจ้าคุกกี้พับโลว่าเราจะเริ่มสุ่มกันที่สุ่ม10ครั้งก่อนมาลองสุ่มดูสิจะเกลือไหมโอ้เกลือเน้นๆโอ้โหขอร้องอย่าเกลือชะบ้าขอร้องอย่าเกลือขอร้องอย่าเกลือได้ไหมเย้ขอคุกกี้พับโลว่าได้ไหมนะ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 โอ้ช่างหนึ่งตัวนะครับทุกคนลุ้นกันถ้าผมได้คุกกี้พับโลว่าแสดงว่าพรุ่งนี้ผมจะได้คุกกี้ตัวสีชมพู มาครับ ตัวแรก ตัวแรก มาเลยตัวที่สอง โอเค พรุ่งนี้นะผมจะได้ตัวสีชมพู โอ้ my god เย้ คุกกี้พับโลว่าแสนน่ารักโผล่มาแล้ว เฮ้ย ฉันชื่อโจจี้นะ โอเค ได้พับโลว่ามาแล้วหนึ่งตัว โอเค สุ่มครั้งที่ 40 ดูสิ เออ ไม่ ทำไมอ่ะ ทำไมทำอย่างนี้ โอเค ตอนนี้สุ่มเพชรแล้วนะ มาดูกัน จะได้ตัวอะไร หนึ่ง สอง สาม อันนี้สุ่มที่ครั้งที่ 50 อันนั้นแหละ ลือขอร้อง โอ้เย่ อ้า โชคมันดีอ่ะทุกคน คือโคตรโชคมันดีอ่ะ โชคมันโคตรดี เออ หนึ่งตัว หนึ่งตัว ถ้าตัวสีชมพูมาแสดงว่าพรุ่งนี้ผมจะสอบตก ตกวิชาภาษาไทย เพราะวิชาภาษาไทยโคตรยาก มาดูซิ มาดูซิ ถ้าไอตัวสีชมพูมาจะตกภาษาไทย พูดจริงเนี่ย เย้ โคตรโชคดีมากทุกคน อือหือ สองตัวนะครับผม สุ่มในครั้งที่ 50 อ้าว เสียงไม่ดีอ่ะ โอเคทุกคนแค่นี้แหละ บ๊ายบาย